การรักษาหลักๆของมะเร็งปอดก็จะมี สาม อย่างนะคะ มีการผ่าตัด มีการฉายรังสี แล้วก็มีการให้ยา โดยที่การผ่าตัดกับการฉายรังสีเนี่ยจะเป็นการรักษาเฉพาะจุด ส่วนการให้ยาเนี่ยจะเป็นการรักษาทั่วร่าง โดยที่ถ้าเกิดคนไข้ที่ไม่สามารถผ่าตัดได้ ก็จะใช้การรักษาเฉพาะจุดแบบการฉายรังสีมาช่วย การฉายรังสีในผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยทำได้ในทุกๆระยะของคนไข้นะคะ ถ้าเกิดเป็นคนไข้ที่เป็นระยะเริ่มต้น ซึ่งปกติจะต้องทำการผ่าตัดออก แต่ถ้าเกิดคนไข้มีภาวะที่ไม่สามารถเข้าห้องผ่าตัดได้ หรือ medical inoperable กลุ่มนี้ก็สามารถใช้การรักษาแบบฉายรังสีเฉพาะจุด หรือเรียกย่อว่า Stereotactic Body Radiotherapy หรือว่า เอส บี อาร์ ที แทนได้ ซึ่งผลการควบคุมโรคเนี้ยดีมาก มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทบเท่าจะเทียบเท่ากับการผ่าตัดได้เลย ส่วนการรักษาในระยะโรคที่มีการลุกลามเฉพาะที่ เช่นมีการกระจายมาที่ต่อมน้ำเหลืองในช่องอก หลายต่อมหรือสองฝั่งเนี้ยค่ะ ก็จะใช้การฉายรังสีควบคู่กันให้ยาเคมีบำบัดเพื่อหวังผลให้ตัวโรคเนี่ยหายขาดเหมือนกัน ส่วนในคนไข้ที่มีการกระจายระยะไกลแล้วเนี่ย ก็การฉายรังสีเนี่ยก็ยังช่วยบรรเทาอาการประคับประคองให้คนไข้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ เช่น บรรเทาไม่ให้ตัวก้อนไปกดเบียดหลอดลม ไปกดเบียดเส้นเลือดใหญ่ หรือถ้าเกิดตัวโรคกระจายไปที่กระดูกหรือสมอง การฉายรังสีก็สามารถช่วยคุมโรคได้ด้วย คือความจริง เอส บี อาร์ ที เนี่ยเป็นการฉายแสงเทคนิคใหม่แม่นยำพิเศษ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมเยอะขึ้นกว่าเดิมมาก เป็นที่แพร่หลายและก็รู้จักกันมากขึ้น ความจริงแล้ว เอส บี อาร์ ที เนี่ยนอกจากใช้ในผู้ป่วยมะเร็งระยะเริ่มต้นที่ไม่สามารถผ่าตัดได้แล้ว ทุกวันนี้เรายังสามารถใช้ในผู้ป่วยที่มีการกระจาย และคนไข้เนี่ยได้รับยาจนตัวโรคเนี่ยมีการตอบสนอง เหลือจุดที่ดื้อไม่กี่จุด เราเรียกว่าเป็น oligo progression หรือกลุ่มที่เป็น oligo resistant กลุ่มนี้ก็สามารถทำ เอส บี อาร์ ที เฉพาะจุดเพื่อควบคุมตัวโรคให้ดีมากขึ้นได้ โดย เอส บี อาร์ ที เนี่ยจะมีความสะดวกมากขึ้นในปัจจุบันก็คือว่าใช้การรักษารังสีปริมาณสูง แต่ทำน้อยครั้ง ก็คือเราจะทำประมาณ สามถึงห้า ครั้งแค่นั้น ครั้งหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณสักครึ่งชั่วโมง คนไข้ไม่ต้องนอนโรงพยาบาล ระหว่างฉายรังสีก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่แสบไม่ร้อนไม่ได้มีอาการอะไร ดังนั้นก็จะสะดวกมาก ใช้เวลาบางทีไม่เกินหนึ่งสัปดาห์จบ คนไข้ก็รักษาได้เสร็จแล้ว แล้วก็เทคนิคของ เอส บี อาร์ ที เนื่องจากเราใช้ปริมาณรังสีสูงแม่นยำเฉพาะจุดพิเศษ เนื่องจากในก้อนบริเวณปอดเนี่ยจะมีการเคลื่อนที่ได้ตามการหายใจ โรงพยาบาลเราก็มีเทคนิคการควบคุม การเคลื่อนที่ของก้อน โดยการให้ผู้ป่วยกลั้นหายใจ แล้วก็ควบคุมไม่ให้ก้อนเนี่ยขยับเลยในระหว่างฉายรังสี ทำให้บริเวณที่เราฉายรังสีเนี่ยโดนเฉพาะก้อนแล้วก็แม่นยำมากขึ้น